วิวสวยขนาดนี้จะเชื่อไหมว่านั่งเครื่องบินจากไทยแค่ 3 ชั่วโมงเอง แถมตั๋วราคาไม่เกิน 6 ใบเทาไม่ใช่ที่ไหนไกล
ไม่
พี่จีนของเรานี่เอง วันนี้จะพาไปชมอุทยานจิ่วจ้ายโกวนะคะก่อนอื่นต้องจองบัตรก่อนเพราะว่าคนที่นี่เยอะมาก
ก็
นึกว่าต่อแถวเข้าดิสนีย์แลนด์ชาวต่างชาติเขาก็จะตรวจตั๋วด้วยพาสปอร์ตนะคะก็เป็นจุดแรกที่เราไปนะคะ
แน่ นี่
นั่นคือทะเลสาบ Long Lake สวยมากๆ วิวเอยบรรยากาศเอยสวยมากๆเลยค่ะ ยิ่งเวลาที่แสงแดดสะท้อนกับน้ำเนี่ยสุดๆ ต่อไปนั่นคือทะเลสาบ Five Color Lake ค่ะ เป็นทะเลสาบ 5 สี ต้องบอกว่าจุดเนี้ยคนเยอะมากๆ กว่าจะหามุมถ่ายรูปได้นี่คือเหนื่อยเลยเพื่อความสวยของเราก็ต้องสู้ค่ะ
แต่
เพราะว่าเราเนี่ยมาแล้วเนาะ ซึ่งการต่อคิวให้เป็นระเบียบเนี่ยก็ใช้ไม่ได้กับที่นี่เราต้องรอเสียบเลยค่ะ ทุกคนดูภาพไกลๆนะคะ
ค่ะ
ทะเลสาบเนี้ยสวยมากๆ เวลาแดดส่องเนี่ยเหมือนเพชรประกายเลย ไปต่อที่อีกทะเลสาบนะคะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าสวยมากเช่นกัน และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือทะเลสาบ Five Flower Lake และ